สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวในเมืองนะคะ ไปหาความสุขให้ตัวเองด้วยการที่แบบว่า ทำงานหนักมาเกือบประมาณสามเดือนนะคะ ก็คือทั้งแพ็คของทั้งเฮ็ด YouTube ทั้งเฮ็ดเพจเนาะ แล้วก็ไอก็จะไปให้ความสุขด้วยการที่จะไปเพิ่ม กำไลแขนนะคะ บบอกด้วยคนสิแบบนี้เนาะ ไปเพิ่มเนาะให้มัน อย่างน้อยก็เป็น accessory ของตัวเองเนาะเก็บไว้นะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไป ตลาดใบพาสแล้วก็ไปซื้อปลาแซลมอนกินอยากกินแห้ง ไปเอาตอนนี้เราก็มาถึงแมคโครแล้วนะคะ วันนี้งบเราเท่าไหร่นะ
สามหมื่น
เออสามหมื่นตอนนี้ไม่ได้ซื้อทองเลยนะ
วันนี้งบเรา ประมาณแปดแปดหมื่นเนาะถ้าซื้อของประมาณสามหมื่นพอ
แพงกว่าตัว
อุ้ยกุ้งเสือ
ราคา นี่เนี่ย
เจ็ดร้อย
ใส่หกตัว
ห้าเจ็ดเก้า
ครับ
อันนี้ดีสุดแหละ
อันนั้นฟังคุณนะคะ นี่ปลาจระเม็ดไหม
ปลาทูลัง
ปลาทูลังอะไรปลาทู อันไหนคือคาง คาง
นี่
คาง หาง อะไรวะ หมด บาง
นี่คือปลาแต่มันหมดแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ ปีกใช่ไหม อู้มันใหญ่เกินนะ
ปีกหมึกยักษ์
เดียวพอเนาะ เราจะมาแบบไม่ซื้อเยอะเพราะว่าเรามีงานโซ่อยู่
บ่เหลือกมันบ่ใส่เลย ไป
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะกลับทันแม่กินไหม ถ้ากินเสร็จก็ปวดท้องที่ บ้านเฮา นี่ไงคนล่มเลย เหมือนเราอยู่ในแบบว่า หา
เอาแบบนี้บ่ใส่บ่แบบนี้
ใส่แต่มันคนละสีอ่ะอะไรแบบนี้จ้ะ ไหน วันนี้เราจะให้คุณแม่กินแบบฉ่ำๆใช่ไหมแก
แต่เฮาอ่ะอยากแกะกินตรงนี้เลย
หน้าสดเนาะ ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำคลิป นี่ให้แม่ เรากินไม่เยอะนะ เราจะไปทำเป็นกุ้งแช่น้ำปลา
แต่มาจากเดือนหนึ่งนี่มั้ง จังไปเข้าเนื้อ
แม่นบ่ ตัวผู้ก็ต้องเอาตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย เอาตัวเมียเนาะ เพราะมันมีไข่ จะได้ตำอร่อย ปกตินี่ซื้อแต่ก่อนนี่มีแต่เป็นโล เดี๋ยวนี้คือ ชีวิตของเรามัน มันไม่เหมือนเดิมเนาะแกเนาะ เราก็ต้องแบบ ใช้ชีวิตให้มัน เหมาะกับ ชีวิตปัจจุบันใช่ไหม แกว่าไหม
แม่น ใช่
แล้วก็สี่ตัวก็พอ พอ เราเบิ่งก็พอจะบอกแค่สองพันไปปลาแซลมอนสุดท้ายแล้ว
นี่นะคะ แต่ก่อนจะกินเป็นเป็น
คือปลา เป็นชิ้น
ชิ้น
เป็นเนื้อที่เขาแล่เรียบร้อยเดี๋ยวนี้ กิน <laughs> เราต้องอยู่ให้ได้กับยุคปัจจุบัน อันนี้ก็ ตายแน่บ่ตายแน่บ่แม่นท้องเสียแน่บ่ท้องเสียแน่
มีหัวเหมือนกันตัวนั้น
ใส่
อันนี้ตรงกลางนะ
ใส่ โอเคปะ อยากกิน อันนี้ไม่ใช่ปลาแซลมอนนะคะ เป็นปลา ปลาเทรา มันก็เลยถูกเนาะ ชิ้นมาตั้งใหญ่ ส่วนปลาแซลมอน เนี่ยปลาแซลมอน ชิ้นนิดเดียว เอาตัวนี้ละ ตอนนี้เราก็ซื้อของที่แมคโครเสร็จเรียบร้อยแล้วหมดไปเท่าไหร่นะ
สองพันกว่าบาท
ของพันนิดๆเนาะ แล้วกำลังจะเข้าไปที่
โรบินสัน
เพื่อที่จะไปซื้อ ไม่ใช่ไปซื้อสิ
ไป
เพิ่มทอง เป็นของขวัญ
ให้ตัวเองกับกัน
ที่ตัวเองขยันมาก ก็ยอมรับเนาะว่าทำงานหนักนะคะ ขับรถ
ใช่
ไปกับ แปดสิบกิโล เกือบจะไม่ทุกวันวันเว้นวัน วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออ เค พี พี เธอเก่งนะ เธอจะจัดรางวัลให้เธอ ก็คือไอถ้าคนสังเกตดูนะ ก็จะมีคลิปสองคลิปที่ไอใส่เลส อันนั้นแหละ เอาไม้แขวน
เป็นของออโรราไหม
ไม่ใช่ค่ะ เป็นสามหลัก จะได้ทรง เนี่ย
สามบาท อุ้ยวันนั้นมีลูกค้ามาตามหาลายนี้แต่ลายใช่นี่แหละ
ใช่ไหม
แต่ว่า
ใช่หมดหมดเนาะ มันซิมีแต่ถาดนะบอกค่ะ
ใช่มีถาดเดียวค่ะ มีถาดเดียว
ไม่ใช่ใช่ได้ละ ถ่ายได้ไหมคะ
ฮะ
ถ่ายได้ไหม ได้ได้ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ก็ไม่ชอบอย่างนี้นะชอบอย่างนี้ ชอบอย่างนี้แต่
แต่ว่ามันหลวมใช่ไหม
แม่ อยากได้เป็นแบบลายอันแรก
อันนี้ห้าบาท
แต่ว่าบ่มีเพชรนะแม่
นี่มันยาว
อันนั้นมันมีเพชรใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพชรเขาขัดขัดเงา
อ๋อเหรอขอ
มันเลยดูวิ้ง
ขอดูหน่อย
แต่มันจะใหญ่ไป
แบบนั้นเหรอใช่ไหม
อืม
อืม
มันจะใหญ่ใหญ่ไปใหญ่กว่าเส้นเดิมมากๆมันเหลืออะไรเท่านี้เพราะว่าของมันไม่ได้เข้า
อืม มันไม่ค่อยมีลายเนาะ แต่มันใหญ่
วันนั้นมีลูกค้ามาถามลายนี้เลยนะแต่หนูไม่มี
มาถามใช่ไหม
จริงๆเขาเอารูปมาให้ดูอะไรนี้
อ๋อ
ที่นี่นี่ ประมาณแสนเลยเหรอ
สามบาท เพิ่มอยู่สี่หมื่นหก
บาทละเท่าไหร่อ่ะทำไมเพิ่มเยอะจัง
หารค่ะ มันแค่ขายออกบาทหนึ่งก็สามหมื่นหกแล้วค่ะวันนี้สามหมื่นห้าสามหมื่นหก
แล้วเราเราซื้อบาทหนึ่งแล้วเท่าไหร่อ่ะตัวเอง
สามหมื่นหก
ซื้อบ่ดีกว่า เนอะ เออ
พันหกเก้าสิบ
อันนี้สวยไหมทุกคน
ห้าพันสามแปดจุดสามสี่ สี่ห้าศูนย์บวกสองหกเก้าศูนย์คูณสองเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ
ไอ้ว่าอาจจะซื้อใหม่ อันนี้อาจจะเก็บไว้ดีกว่า เนาะ
อันนี้อันนี้ลูกค้าเป็นสมาชิกหรือยัง
ซื้อเป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วก็ลดค่ากำเนิดได้อีก
ค่ะ ใช่ไหม เป็นแล้วค่ะ
ใช่ ลูกค้ารับเป็น
เอานี่บอกเอานี่แล้วเนาะ
งานดีไซน์ไปด้วยไหม
จะมักบ่ล่ะ
ฮะตัดสินใจซื้อใหม่เอาอันนี้
สองบาท
แมงตุ้งติ้งเขาเอ่ยอย่างนะ
ฮะ
เขาเอ่ยอย่างนะ
อันนี้ สี่เสาสองสายกิมตุ้ง
กิมตุง
มันน่ารักจ้ะ อันเมื่อกี้มันใหญ่โหดเก็บไว้
อืม
เดี๋ยวมีเงินจะมาเพิ่มเอาอีกเนาะเอาตัวนี้แหละ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหม เพราะว่า
มัน
มันไม่มีสี่บาทเนาะมันมีสามบาทห้าบาทกับไปบ่ฮอด
หาบัตรไปบ่ฮอด
ห้าบาทไปบ่ฮอด สี่บาทบ่มี ตัดสินใจซื้อใหม่
ของค่าแรงนะ
ถ้าสมมติว่าซื้ออีกอันหนึ่งนี่ลดได้เท่าไหร่
ลดจะซื้ออีกอันหนึ่งเหรอ
ที่ให้ลูก
ได้
ไม่ไม่ที่เป็นแบบอันคู่กันเมื่อกี้นี้เนี่ยคนอยากได้ไหน
อันนี้บอก อันหลวงปู่ทวดใช่ไหม เป็นบอก
มันลดได้เท่าไหร่ถ้าสมมติ
มันก็ได้ราคานี่พันห้ายี่สิบ
พันห้ายี่สิบ
แมน
มันมีกี่ขอดู
มีหลวงปู่ทวด
ขอดู
จ้า
จะซื้อของขวัญวันเกิดให้น้องโบนะคะ มันสิเป็นถาด
ให้เจ้าเลือกให้ค่อยดีกว่า
แปลว่าอยากได้ความหมายแล้วอยากได้ความสวย
ความหมายก็ได้
ความหมาย
ความหมายหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโสธรดีทั้งคู่เลยค่ะ
อันนี้พัส
ใช่ ตัวนี้จะเป็นแคล้วคลาดนิรันตราย ตัวนี้ก็จะเป็นเมตตามากบารมีค้าขายดีนะคะ
เพิ่นบ่ได้ค้าขายเพิ่นมักเป็นหมอลำเพิ่นต้องแคล้วคลาดปลอดภัย
อ่าถ้าตัวเองตัวเองชอบหมอลำสายรถแห่สายเดินทางหนูก็เอาไอ้ตัวหลวงปู่ทวดค่ะแคล้วคลาดปลอดภัย
เต้นใช่ใช่ชอบชอบชอบแคล้วคลาดบ่ อือ เอาเนาะ
เผื่อแบบว่าแว้นแว้นแว้นมาด้านข้างเราก็จะได้ปลอดภัย
แม่น และปลอดภัยอยู่ผู้เดียว ได้ออกรายการทีวีพร้อม เอาตัวนี้แหละลูกที่ขายของบ่ปานใดมักไปรถแห่
อ่ะโอเค ชอบรถแห่เราสายรถแห่สายบันเทิง entertain เราต้อง
เนี่ย
แคล้วคลาดปลอดภัย
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้น้องโบวันที่เท่าไหร่นะ
สิบห้ากุมภา
สิบห้าเดี๋ยวให้ก่อนนะคะ
นี้ลูกค้าเซ็นใบรับประกันนี้สำคัญหกสิบจ้า
นี่ค่ะ
ใส่เลย
ใส่เลย ของขวัญสำหรับคนเก่ง แล้วก็ของขวัญสำหรับแอดมินด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ว่าจะไม่แรกๆว่าสิมาเอง
ขอบคุณนะคะ
แต่ดูท่าทางแล้วเพื่อสิหอดเมื่อนั้นคงสิบ่ได้มา ซื้อไปเลยนะคะ ให้น้องโบ มีแล้วเหรอวะทอง ทองเป็นจี้ใช่ไหมแขวนใส่โลด
แฟนเลยเนาะ
<laughs> แขวนใส่กาโลดเฮ็ดจังไดด้วยเห็นหยังมีเนาะน้องโอม
คู่กันเลย
น้องโอ เอาเจ้าโซเชียลบอก
เอา เออ
เอาไปเผยแพร่ที่ไหนเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยจ้า
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค นี่นะคะ แรกๆไอว่าจะไปเพิ่ม แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นคนละร้าน แต่ก่อนนะไอมี อันเนี้ยสมาชิกของออโรราเนี่ยตลอดนะคะ ไอใช้ตลอดแต่ไอลืม ไอก็เลยไปซื้อร้านนั่นร้านนี้ด้วยถ้าแร่แน่กุสุมาแน่ บางเทื่อจำไม่ได้ว่าซื้ออยู่ใสนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าเอออยากสะสมแต้มก็เลยมาออโรราแล้วทีนี้อ่ะเขาจะเพิ่มให้เพิ่มจากบาทนะโบ
สี่หมื่นเอ้ย
สี่หมื่น
สะ สี่หมื่นนะสี่หมื่น
สี่หมื่นเพื่อที่จะซื้อเพิ่มอีกบาทหนึ่ง
แม่น
ถ้าซื้อใหม่สามหมื่นหกสามหมื่นหกต่อหนึ่งบาท
สามหมื่น
ก็เลยคิดว่าเออเอาไว้นี่แหละ แล้วก็ซื้อใหม่
ก็เลยซื้อใหม่ สองบาท
สองบาท อันนี้ก็เป็นของขวัญเก็บไว้ อาจวันไหนอยากเพิ่มก็จังไปเพิ่ม เอ้ยก่อนอื่นอย่าบอกว่าอย่าอย่าคิดว่าโชว์นะคะ ให้คิดว่าเป็นแรงบันดาลใจของคนคนหนึ่งที่ขยันทำมาหากิน เก็บเล็กผสมน้อย เราไม่จำเป็นต้องง้อผู้ชายตลอด เราไม่จำเป็นต้องแบมือของผู้ชาย เราสามารถหาเงินของเราแล้วเราก็ไปซื้อแล้วเรามีความสุขมากกว่าเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย